ท่านผู้ชมครับ ชมการทำน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับผม ในทำวานนี้นะครับ ช่วงที่คุณเป็นเอกเข้าไป ถ่ายทำคลิปนะครับผม ช่วง เกือบบ่ายโมงนะฮะตอนนี้ก็ ฟองขึ้นมาแล้วครับ ฟองขึ้นมาแล้ว ฟองขึ้นมาแล้ว ส่วนประกอบก็จะมี มูลไส้เดือนใหม่ๆนะครับ5 กิโลกากน้ำตาลครึ่งโลน้ำ100 ลิตร แล้วก็ตัวนี้ครับ ปั๊มลม ครบ5 วันเราก็จะนำออกมาใช้นี่นะครับ สีแดงแจ๋วเหมือนจุลินทรีย์เลยนี้ใหม่ๆ พอผ่านไปสัก 10 วัน 20 วันก็จะกลายเป็นสีเข้มขึ้นนะครับ แต่ ประโยชน์เหมือนกันนะครับ มหาศาลเลยเข้าดูใน SME ไทยได้นะครับ ขอบคุณครับ